สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับหนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันนะคะที่เดิมบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ ช่องทางการติดต่อของหนูเล็กนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ตอนนี้เราอยู่กันที่โกดังสามนะคะ เป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เข้ามาเมื่อวานสดๆร้อนๆนะคะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพแต่อย่างใด ที่ลูกค้าเห็นนี่คือโครงสร้างเดิมๆเลยนะอ่ะสำหรับคันนี้ที่จะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ เป็นรถ Honda Civic fc นะคะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด สำหรับราคาตั้งขายเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่ทราบนะคะเพราะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคะ ยังไม่ได้มีการตั้งราคา หากว่าแจ้งอ่ะหากว่าทางบอสนะคะ แจ้งราคามาแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กจะแจ้งไว้ทางใต้คอมเมนต์นะคะ ด้านล่างนี้เลยนะ ว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ คันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะ Civic fc บอกเลยว่าสีขาวๆแบบนี้ตามหากันเยอะมากนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดรถเข้าใหม่นะคะ ก่อนปรับสภาพกันนะคะ เริ่มต้นเลยในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็ตกแต่งมาด้วยโครเมียมนะคะ แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ลากตั้งแต่ดวงไฟนะคะ ซ้ายจรดขวาเลยทีเดียวนะคะ สำหรับไฟนะคะ ลูกค้าก็ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ไปนะคะ แล้วก็คันนี้เสริมไฟตัดหมอกมาให้นะคะ รอบกรอบของเขาเนี่ยก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวออกมาได้ดูสวยงามนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เลขทะเบียนคันนี้ลูกค้าได้ไปเป็น เจ็ดกไก่ททหารนะคะ สี่ศูนย์สามห้า รายละเอียดรอบๆคันนะคะ ส่วนตรงนี้ข้างแก้มติดไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ล้อแม็กก็ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็ก two-tone สีดำปัดหน้าเงา เงินเงินแบบนี้เลยนะคะ น็อตห้าลูกนะสำหรับยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางดันลอปไปนะ คันนี้นะคะ สัปดาห์ยางเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ปี สิบแปด นะคะ แต่ว่าดอกยางเนี่ยก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ลูกค้านะ แล้วก็รหัสยางนะคะ เป็นรหัส สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหกเก้าสาม นะคะ อ่ะ ตัวโช้คนะคะ โช้คเดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้การันตีในส่วนของโครงสร้างเลยนะ ที่ลูกค้าเห็นริ้วรอยตรงนี้นะคะ บอกเลยว่ายังไม่ได้มีการเก็บซ่อมงานนะคะ นะ เดี๋ยวหากว่ามีการเก็บรายละเอียดงานเดี๋ยวเรามารีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็เป็นสีขาวมุกสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แต่ด้านล่างเนี่ยมีการตกแต่งเป็นสีดำนะคะ two-tone มาแบบนี้นะ แล้วก็ซ่อนไฟเลี้ยวนะคะ ตรงข้างกระจกมาให้นะ คันนี้มีการตกแต่งนะคะ ขอบกระจกเนี่ยเป็นโครเมียมนะคะ เป็นเส้นโค้งแบบนี้เลยนะคะ ทั้งบาน สวยๆเลยนะคะ ลูกค้ารูปทรงสปอร์ตมากๆนะ อ่ะ มือจับนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดมองหานะคะ Civic fc สีขาวอยู่นะ เข้ามาแล้วนะ พลาดไม่ได้เลยค่ะลูกค้า มีคันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับตอนนี้นะ อ่ะในส่วนของด้านฝากระโปรงท้ายนะคะ ดวงไฟสัญลักษณ์ของเขาเลยนะ เป็นไฟ แอล อี ดี รูปตัว C แบบนี้นะคะ ตัวเครื่อง iVTEC นะคะ ตัวอักษรนะคะ อยู่ทุกตัวนะ ไม่ตกหล่นหายไปไหนเลยนะ Civic นะคะ Honda โลโก้ Honda อยู่ตรงกลางแบบนี้ ด้านหลังเนี่ยมีการติดเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะคะ กันชนท้ายด้านล่างเนี่ยเป็นสีดำด้าน ดูรายละเอียดรอบๆคันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ ด้านนอกสีขาวมุกภายในนะ คุมโทนดำทั้งคันแบบนี้เลยนะ ลูกค้าจ๋านะ มาดูกันในส่วนของฝาประตูก่อนนะคะ ฝาประตูเป็นสีดำฝาประตูบานเดิมแท้จากโรงงานนะคะ อันนี้ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดนะคะ ลูกค้าจ๋าแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะ ในส่วนของปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะคะ อยู่ด้านขวามือแบบนี้ ฝากระโปรงท้ายเปิดด้านนี้นะคะ มือเปิดประตูนะคะ เป็นสีเงิน สวยงามเลยนะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวบานพับบานประตูนะคะ จุด คิว ซี ยังอยู่เลยนะนะ นี่ หัวน็อตเดิมไม่หลวมไม่ขยับนะคะ อ่ะ นี่ดูหัวน็อตนะคะ ลักษณะหัวน็อตเดิมๆนะ อ่ะ ในส่วนของภายในนะคะ คันนี้แน่นอนค่ะลูกค้าได้ปุ่ม Engine Start ไปนะคะ ระบบต่างๆ ฟังก์ชัน Option เนี่ยมาครบแน่นอนนะคะ เบาะเป็นเบาะปรับเลื่อนไฟฟ้า เบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาวแบบนี้นะคะ พวงมาลัยก็มัลติฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยมีโหมดควบคุมในส่วนของเสียงนะคะ แล้วก็ระบบอ่าพวก hands-free ต่างๆนะคะ ลูกค้า หน้าหน้าจอนะคะ แสดง ตัวเรือนไมล์เนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ลูกค้า อืมตัวกราฟิกเขาสวยงามมากเลยนะ ขออนุญาตหยิบกุญแจ อึ๊บ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถนะ ให้ลูกค้าฟังเสียง อ่าโหดูลายกราฟิกเขาขึ้นมาแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ สปอร์ตโฉบเฉี่ยวน่าใช้นะคะ ลูกเล่นเยอะเลยนะ แล้วก็หน้าจอนะคะ เป็นตัว ลูกค้าได้หน้าจอไปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามีตัวมงตัว Memory Card ใส่ไปให้นะคะ แอร์แน่นอนค่ะ เป็นแอร์แบบออโต้ดิจิตอลนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้แน่นอนนะ เบรกโฮนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ ลูกค้าแค่เพียงเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม ระบบมันก็จะปลดเบรกมือให้นะคะ ระบบประหยัดนะคะ มีให้ด้วยนะ บริเวณคอนโซลด้านบนเนี่ยก็เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีการตัดตกแต่งลูกเล่นนะคะ เป็นสีเงินเงินเมทัลลิกแบบนี้นะ ช่องสำหรับเก็บใส่เอกสาร มีให้ครบพร้อมนะคะ ม่านบังแดดมีกระจกให้นะคะ ดวงไฟส่องสว่างติดปกติเลยนะ สองดวง ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งวัยรุ่นชอบนะคะ Civic fc เนี่ยวัยรุ่นตามหาเยอะมากเลยนะ ด้วยรูปแบบที่โฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันออปชันที่ครบพร้อมใช้งานนะคะ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็บริเวณผู้นั่งเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยนั่งได้ประมาณ สองสาม ท่านนะคะ แล้วก็บริเวณหลังคา headroom เนี่ยก็สูงโปร่งนะคะ สูงโปร่งเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะ ปึ๊บลูกค้าเวียนหัวไหมอ่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ headroom ของเขาสูงๆเลยนะ แล้วก็ legroom ก็ ยื่นขาไปได้ ยาวๆเลยนะคะ เขามีที่วางแขนแล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ ตรงเบาะหลัง สะดวกสบายมากค่ะ พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะ ในส่วนโครงสร้างก็โครงสร้างเดิมๆด้วยนะคะ คันนี้โอ้โห สวยงามและน่าใช้สุดๆเลย เสียดายที่ยังไม่ทราบราคานะคะ เดี๋ยวลูกค้าอดใจรอสักนิดนึงนะ เดี๋ยวราคาออกเดี๋ยวหนูเล็กรีบแจ้งเลยนะ ชมกันต่อนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายของคันนี้นะคะ ฝากระโปรงท้ายอ่ะเปิดมานะคะ ลักษณะฝากระโปรงก็เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนแต่อย่างใด สีเดิมไม่กลับสีนะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องมีการเก็บรายละเอียดตัวสีให้นิดนึงเพื่อความสวยงามของลูกค้านะคะ อ่า นี่ ช่องเก็บสัมภาระก็ใหญ่โตมโหฬารกว้างขวางมากๆ ถาดยงถาดยางมีมาให้ครบพร้อมเลยนะคะ ยางอะไหล่คันนี้มีให้เลยนะ เครื่องมืออุปกรณ์ถุงมือแม่แรงมีมาให้ครบพร้อมเช่นกันนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ นะ สังเกตในส่วนของตัว ปิดฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยอ้านะคะ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะรีวิวให้ลูกค้าชมกันนะคะอ่ะอันนี้เราสตาร์ทเครื่องไว้ให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่องเลยนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยลักษณะนิ่งๆเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยขนาด พันแปด ลิตรนะคะ ลูกค้าจ๋าบอกเลยว่า แรงม้าของเขานะคะไล่สูงสุดที่หนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าเลยทีเดียวนะอันนี้ตัวเครื่องเดิมนะคะ เดิมแท้ไม่มีถอดเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น ไม่มีรอยเยิ้มรอยมันออกมาอย่างแน่นอนนะคะอ่า หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาดูด้วยตนเองนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหนูเล็กเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 หากลูกค้าดูรถไม่เป็นนะคะ แต่มีคนรู้จักมีทีมช่างลูกค้าเอาเข้ามาดูรถได้เลยค่ะ เรามาตรวจสอบกันได้นะ ให้ลูกค้าดูนะคะ ในส่วนของรายละเอียดคร่าวๆนะคะ พวกน็อต หัวน็อตต่างๆนะคะน็อตแก้มซ้ายน็อตแก้มขวานะคะ แล้วก็คานหน้านะคะ อยู่ในสภาพเดิมนะคะ สภาพดีมากๆเลยคันนี้ ฝากระโปรงก็เดิมๆเลยค่ะ จากโรงงานนะคะ ตัวสติกเกอร์มอกยังคงอยู่นะคะ สวยงามน่าใช้รุ่นตามหาด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวหากว่ามีการปรับสภาพออกมาแล้วนะ จะดูดีและน่าใช้กว่านี้เยอะเลยนะ ก็จบไปเรียบร้อยนะคะสำหรับการพาชมรถเข้าใหม่รอปรับสภาพคันนี้นะคะ Honda Civic fc ปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ สีขาวมุกแบบนี้ลูกค้าท่านใดตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ มีเข้ามาคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับยอดจัดบอกเลยคันนี้จัดได้ยอดเต็มๆล้นๆ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นของเราอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดแจ้งอยากจัดไฟแนนซ์แต่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดเราก็มีบริการนะคะ ทีมไฟแนนซ์วิ่งจัดให้ถึงที่นะคะ ไม่พอมีบริการรถสไลด์นะคะ ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านอีกด้วยนะคะสำหรับตัวของแถมนะคะ อื่นใดหากลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ พูดคุยกันได้นะคะ ของแถมมีให้จุกๆที่สำคัญคันนี้หนูเล็กเติมน้ำมันให้เลยนะ แต่ต้องแจ้งว่ามาจาก YouTube ของหนูเล็กนะคะ แจ้งเติมน้ำมันให้เลยเต็มถังนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ Subscribe กันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ